อัปเดตอีพีชองลูกสาวอยู่ฝั่งลาวอยากตามหาพ่ออยู่ฝั่งไทยพ่ออยู่จังหวัดลบบุรีตอนนี้ได้เจอไปทีเดียบร้อยแล้วต้องขอขอบพระคุณเอท,ทุกทุกานที่ส่งข้อมูลเข้ามา สบายดีพอพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพอนพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนําเดอร์มือนี้มาพบกันคือเก่าอีกแล้วกับ่องยูทูบเบวพรสตูดิโอและกาเฟ e บุ๊กแฟนเพจเบวพรสตูดิโอน่อพี่น้องมือนี้มาพรก็ได้เดินทางมาบ้านภูมิเจดีเลยน้พี่น้องก็คือจะมาส่งข่าวดีให้เอื้ยคนหนึ่งเอ้ยที่เพิ่นอยากตามหาพ่อให้ลูกสาวเพิน่นหเด่นน้พี่น้องพ่อเขาลูกสาวเเพิ่นน่ะเป็นคนจังหวัดลบบุรีเนาะ ซึ่งบพอก็ได้ประกาศออกไปประมาณสองสาวันนะพี่น้องแล้วที่นี่หละผูเป็นพ่อได้ติดต่อมาแล้วนะพี่น้องบุคิดบัฟันว่าผูเป็นพ่อเพิ่นที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะแต่ว่าบัวพอมานา่ะเพิ่นโบยู่นะพี่น้องเอ,อื้อยผูเป็นแม่ของน้องคนนั้นเนาะเพิ่นอบอกว่าเพิ่นไปหลัดงูว่านะพี่น้องบัวพอก็ต้องรอเพิ่นอีกแลนะ้วเนาะซึ่งบัวพอนก็ได้บอกเพิ่นว,ว่ามือนีข่อยมาหาเจ้าเด้อข่อยจะมาส่งข่าวดีให้เจ้าเดี๋ยวก็จะให้เพิ่นคุยกันนะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งความรู้สึกของเพิ กับสามีเก่าของเพิ่นนะสิมีความรู้สึกจังใจเพราะเสอว่าเพิ่นก็น่าจะดีใจเนาะที่ได้พ่อพ่อจะแท้ของลูกสาวเพิ่เนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องครอบครัวเพิ่นนี่อันนี้ก็บ่แน่ใจนะพี่น้องว่าเพิ่นได้บอกกัารบอมาถึงว่าทางสามีเก่าเพิ่นก็ได้บอกประวัติให้การพังระบอกว่าเคยมีเมียอยู่ฝั่งนั่นจะแค่นนึงซี่เคยมีลูกแล้วก็ะทั้งเอื้ยคนนี้ก็ได้บอกกับสามีอยู่ฝั่งลราระบอกว่าเคยมีผัวยอยู่สั้นอยู่ซี่ได้ลูกรำกันอีกอย่างกัะมัน ถ้าว่าพ่นบ่บอกนี่ถ้าว่าคลิปนี่ออกไปนี่บางทีอาจจะสั่งให้บพรลบจสสะสร้างซีบพรบลลบเดี๋ยพี่น้องเลยเพราะว่าเผื่อบพรจะผลิตร,รายการนี้ออกมาโมเมนต์น้อยนะพี่น้องเนาะแต่เมื่นั้นแล้วก็ถึงว่าเพิ่นบ่บอกหรือว่าจังไดก็ให้ครับหูห้ในมือนี่เลยนะพี่นอนะ้องเนาะเอาละพอพี่นอ้องเผื่อเป็นการสีวนะิตรอดเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะแล้วก็สิอ้าวแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเอื้อยพผลเลยเนานะสบายดีเอือย้ยสบายดีโดยซึ่งมื้อนั้นประกาศออกไปก็ประมาณ3วันเนาะ <laughs> แล้วมื้อนี้สิได้มาส่งเข่าดี ตอนนี้หาได้เจอสามีเก่าเจ้าแล้วมีความผู้รู้สึกจงไงได้เจอเนี่ยก็ดีใจเต่นเต้นอ่าเต้นเต้นกันจะขิดจะฟันเ่าว่าสิพ่อบ่คิดบ่ฟันบะอ่าหัวกับหลกคะแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นกับพยายามตามหาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็แบบลืมที่อยู่บ่จักบ่อยู่เนะเพิ่นบ้า เด็เจ้าน่าจะข้าวยังถึงเพิน่นในข่าวข,าวขาว่าวว่ายังมีสวิตอยู่ก็ดีใจเออลูกก็จะเห็นคือคนก็คุยกับลูกอยู่ได้บอกลูกหรือว่าวาประกาศตามหาบอกแล้วลูกว่าก็ดีใจเมสคันเชิเห็นพ่อ่อยก็ขคอยากไปหาพ่อเมื่อคืนในใจว่าลูกก็คิดหอดแต่ลูกเด็กเขาใกล้นลงมาสาว่น่า,นาสิ้นเดือน เราเอาเครื่องเขาคลองกรเงินอ๋อเปิดไปยังไปเบี้ยหรือไปยังผสมเนาะผสมนองทรายนองทรายไปสอนแปลงอยู่เวียงจันน้ำน้ำสวรรค์นั่นแหละเพิ่นหูออีดอกสวรรค์นะแล้วก็หูอคือการนองหลาหมูแล้วก็หูอเอาหูอเบิ่อหลายคนในเฮือนคอยประพจน์จะถามเพิ่นแล้วเหล็กน้อยเนาะแล้วก็สิให้เพิ่นคุยกันเนาะพี่น้องเปิดวิดีโอคอโทรคุยกันเนาะก็สิมาถามเพิ่นก่อน ถ้าว่าลูกพ่อนี่จักว่าสีดีใจอยู่จังเนาะเจอของหอนหายพอแล้วบางวะเอาไปฟอยเมะขั้นก่อนเจอพ่อข่อยขอสิบไปอยู่น้ำพ่อข่อยไปเลี้ยงพ่อข่อยจะสิวายังบอกโอ้แม่ว่าสิวายังได้กับพ่อคือกันขั้นบอกมีพ่อจากก่อนไเกิดมาแม่วาตื่นเต้นเพิ่นวะเพิ่นกับภาวนาซาถุกขอเห็นพ่อข่อยเด้อเพิ่นวะมืัสสาวเนี่ยมัสสาวบ่กมึอวาดนี่เนาะว่ากันว่ากันวะมึอวาดนี่แหละ ตอนจากกันไปหาลูกเจ้ายังอยู่ในท้องอยู่แมนแปดเดือนป่แมนน่าก็ไดแปดเดือนเปลิญยังม่เห็นหน้าลูกเลยบอยังเว้นจ้าเชื่อทรงนันพระเจ้ากระถือท้องมาแปดเดือนแต่เพิ่นกับมาน้ำมาน้ำมาส่งมาส่งหอดเฮือนเลยหอดเฮือนห่อนี่แหละนี่ห่อนี่แหละแต่ตะกี้แมนตะกี้ยังไม่ได้เป็นเฮือนนะแม่เนาะถนนแบบส็ยังบ่ทันมีแต่ว่าตะกอนตะกี้จะเอิ้นว่าเป็นนาโคกแมนเขาเอิ้นโคกเป็นกลางเป็นนันี่มีเทียงบ่มีเทียงมีตูบน้อยบ่ได้มีเทียงนะแม่เนาะตูบไปหน้อยเนาะ ติบไปน้อยหนึ่งตือพอนเขากัดพอได้มาผักเส้าตะกี้ได้เข้าไปในบ้านโบเพิ่นมาให้เข่าดิเลยมา,ามาผักที่เลยมาผักอยางนี้ก็ะดอนจากคืนโชคโบเราไปไปผักอยู่สวรรค์ลักซี่ฮงเลื่อยพงเลื่อยจะกเคียงนั่นไหมเนาะลักซี่พอวลาซ่าวข่อยตะกี้ค่ะลซ่าวข่อยเราเหตุวีอยู่ในหันอยู่ฮงเลื่อยหันแต่วันนี้เพิ่น่าคนคนไทยมาเลยเพิ่น่าบอกให้ออกตะเขตนอกสวรรค์ห้อยู่ในตัวเมืองสวรรค์ ความคิดของเพิ่นนะเพิ่นวา่ามาแบบสิก็เลยไปอยู่แต่สวรรค์หักกลางเว้นมาอยู่ยาีมาเสาะหนังดุ้สานมายามีมาแรงกับเมื่อนอนพุ่นเข่าเก่าลำบากเนาะลำบากแถวไแถวมาช่วงนั้นลำบากนะพี่น้องแต่ช่วงนั้นนะฝน่นมาอ,อยู่จากมือเอื้อยอยู่ในบ่อน,นี่สองคืนสามวันสองคืนสามวัน,น,นแต่ฝนกับกลับไปก,ไปกลับในนั้นแหละกา้าวไม่ได้ติดต่อกันเลยบปล่ติดต่อจนถึงข้อลูกแล้วเพิ่นกะหูอยู่ว่าเฮาข้อลูกแล้วเป็นผู้หญิงแล้ววันที่หนึ่งฝนสิมาเอา มาเอาข่อยกับลูกันเมือ่อเมื่อไทยบัดน,นี้มองเพิ่นทรมากน,นักาา่นถ้โทรศทพท์เขาบ่าทางเมืองเมื่อยึดแล้วนะมาถึง่าบริจาคเงินรา,ายเดือนเมนหาแสนหาแสน,นแต่ก่อนมันก็ร้ายเนาะได้เงินบาทเท่าสองสองพันหาหลอยหนึ่งสองพันหาดูใจงา,านมากลลวก็เพิ่นมายึดแล้วก็แล้วเลยกับไม่ได้ติดต่อกันเลยเท่าทุกวันนี่ลูกเจ้าหาจักเดือนจังขาดการติดต่อกันมาถึงออกมาแล้วเดือนปลายเอง โอเคเนาะพี่น้องเพื่อเ่เป็นการเสียเวลาเนาะบอพรกแกจะโทรวิดีโอคอลไปหาสามีเก่าของเพิ่นเพื่อให้เพิ่นคุยกันและไปเบิ่งกันเลยว่าความรู้สึกของเพิ่นสิเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องนี้ฮะได้บอกกับสามีอยู่พี่หรือเ่บอกแล้วบม่มีปัญหาแต่แบบคลิปนี้ออกไปแล้วแบบมีปัญหาจากทันซีแต่ว่าทั้งพุ่นกับบอพรกับบอแน่ใจเนาะว่าเพิ่นได้เพิ่นมีครอบครัวใหม่หรือเปล่านี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวไปชมวิดีโอคอลกันเลยเนาะไปฮัลโหล ตอนนี้นะเพิ่นมาฮอดแล้วล่ะเพิ่นมาแต่หางงัวบางอย่างนี่เดี๋ยวประพันอย่างไปบนมันบังลมก่อนเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาบ่นสถานที่ลบลมก่อนที่มันบ่มีเสียงรบกวนนั่นนะอ่ะน้อพี่น้องประพันก็จะให้เพิ่นคุยกันเนาะจำได้บี่น้อจำเป็นเรื่อยจำเป็นสิบจให้ยิ่งหนาจำเลยสวัสดีเป็นไงพี่ยุทธไได้โทษเลยครับเพราะว่ จำพี่ได้ไหมเอ้าจับลูกฮะจำพี่ได้ไหมพี่ยังไม่ตายอา้าวแล้วพ,พี่ไปไหนพี่ทำงานจนพี่ตอนเนี้ยหนูอะหนูสบายดีเปล่าจำพี่ได้ไหมเนี่ยอ้วนเนี่ยพี่อ้วน แต่ยันตัวจริงจำไม่ได้หรอกที่วันนี้รถมอเตอร์ค์ที่เปลี่ยนชื่อตอนแรกที่ชื่อยงยุทธเยี่ยมพลที่เปลี่ยนเป็นเกียรติศักยมพลเพราะว่ามีพี่จะบอกความจริงคนเอาชื่อพี่ไปนั่งคู่พี่ไปนั่งเนเกียรติศักย ลูกอยู่ไหนอ่ะอยู่งจานลูกอยู่ไครไปอยู่กับน้าวานไปเที่ยวพี่อยู่ยังไงแม่เป็นยังไงบ้างแม่แม่พี่เสียแล้วเนเพราะอะไร่เสียนานแล้วแม่พี่เสียตั้งแต่ที่อายุ25 26ตอนนี้พี่ ครอบครัว,วแต่ว่าทุกวันนี้นะปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครอยู่คนเดียวเลิกกันเลี้ยงลูกในคนเล็กอ่ะมีเป็นแบบนะตอนที่หนุ่ไปที่ไปเป็นทหารเนี้ยมีลูกทหารเป็นทหารสองปีมีวุฒิสิทิ์สอนที่จําชื่อูบ้านไม่ได้ที่ทหารที่ปไปในลูกมันก็เพิ่งมมาอยู่บ้านในสามเดือนมันบอกว่ามันไปตามหาพ่อมันกลัวตำรวจจับ มันไม่ยอมต่อพาสปอร์นี่คิดสิแล้วแล้วลูกจะมาอยู่ใครแล้วลูกลูกจะมาอยู่ฝั่ไน้ได้ถ้า แล้วพี่มีลูกอีกคนพี่มีลูกสองคนอยู่กับพี่คนเดียวผู้หญิงผู้ชายผู้ชายคนเล็กเก้าขวบสิบขวบเรียนอยู่ที่ลบุรีที่จังหวัดลบุรีแล้วพี่อยู่ไหนตอนเนี้พี่อ่ะมาทํางานจังหวัดชนบรุรีถ้าจะให้ลูกเดี๋ยวต้องเอาเฟซลูกเอาเฟซพี่อะ ที่มีเฟซอยู่เนี้ยเฟซเฟซที่พี่เล่นอยู่ประจําเนี้ยพี่คุยเนี้ยทำให้ลูกเฟซเนี้ยล็อกไปแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้เขาแล้วก็ลองเบอร์โทรที่ไว้พี่ทำงานอยู่ชนบุรีที่เดิมเหรอใช่พี่ทำงานอยู่ชนบุรีที่อยู่เพื่อนหาติยาดเป็นไงสบายดีไหมสบายดีจำปา จำสบายดี่าติหจำได้ไหมที่พักไปหายหนย่าตายแล้วจำได้แหละพอหนูไปหนูก็ไปผ้าประแดงไปไมันเจอไปตามหาสามปีโน่นตามหาไม่เจอก็เลยเออถ้ามันใช่มันก็เจอมันไม่ใช่มันก็ไม่เจอหน้าหนูเปลี่ยนหน้าหน้าหนึ่งคนไม่เปลี่ยนหน,น้า,นนานจำได้ หนูอะถ้าเห็นตัวจริงจําพี่ไม่ได้หรอกพี่อ้วนหนูก็คิดอยู่แล้วว่าเออถ้าเจอกันคงจําพี่ไม่ได้หรอกพ่อก็เสียเลยเด้พ่อเสียยะเสียเพิ่งเสียไปได้เดือนเดือนกับห้าวันนี่แหละเดือนห้าวันหกวันนี่แหละมีแต่อยู่กับแม่ ตอนนี้นะอยู่กับแม่อยู่กับแม่เอาแล้วพวกเป๊กอะน้องอ่ะของชายหนูเขาก็แบบเขาก็แบบมีครอบครัวใหม่เขาก็อยู่กับครอบครัวเขาไอตัวเปมันอยู่นู่นกับเมียมันไอตัวเป็มันอยู่นี่แหละเลิกกันกับเมียแล้วตอนนี้หนูครอบครัวใหม่ก็มีแล้วมีกับคนลาวนี่แหละพี่มีลูกละสองคนสามทั้งไอยีนี่แหละ แต่วันนี้ไม่ได้ทํางานวันนี้ป่วยไม่สบายพี่สาหมอก,กับลูกอะ่ะมันไปลูกมันชอบไปดูดวงว่าจะได้เจอกับพ่ออย่างง้นอย่างนี้ไหมคิดถึงพ่ออยากไปเป็นคนไทยไปแล้วไม่ต่อพาส,สปอร์ตเนี่ยมันบอกว่ามันอยากไปตามหาพี่แหละพอดีหนูไม่ได้ไปด้วยนี่แหละได้เจอแล้วของลูกไม่รู้ไม่รู้จะไปตามที่ไหนเพราะว่าถ้าไปตามที่บ้านก็คงไม่เจอแน่นอนก็เลย แต่แต่ที่บ้านน่ะยาตพี่น้องอยู่เดี๋ยวพี่จะให้พี่อยู่บ้านไปที่ที่ทำงานที่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะเดี๋ยวให้แอปแอปหลายตัวเนี่ยที่เขาที่อยู่ที่อยู่ส่งไปเนาะดีเละพี่เอ้ยถ้าไม่ตายยังมีชีวิตก็ดี้าตายเป็นที่ได้ละกันเนี่ย เนี่ยรูปตอนพี่เป็นทหารใ่ไหพี่แพีแแ่เป็นทหารมาสองปีนี่รูปคนที่ว่าพี่มีแม่แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะนะเล็กอยู่เลยเก้าขวดเล็กสิบขวดขอพิ้งพี่ไปได้หลายปีแล้วพี่จะดูโตัวค์เดียวมาเดี๋ยวสำเนียกอนเดอ้อ ได้จังได้จังบอกก็เพิินเด้อได้ได้เไ,ได้คุยกันดีใจดีใจบอกออแล้วเพิินว่ายังได้แน่ได้คุยกันนะเพิ่นก็บ,บอกว่าพี่ก็ตามหาลูกนานแต่พี่ไม่รู้จะไปทางไหนพี่มาถึงมุกดาหารพี่ไม่รู้จากทางไปพี่ก็กลับบ้านพ,าพี่มาแล้วมาแล้วพี่มาสามรอบสี่รอบแล้วมามุกดาหารโอา พี่ไปตามถึงมุกทหารพี่ไปทํางานด้วยพี่ก็ไม่เห็นพี่ไม่รู้จกไม่รู้จะไปทางไหนบัน่รู้ทางเนาะโูโหจากทางมาเราจำโมได้กันมาแล้วกับโมโหก็เก่าเพื่อนกับโชคดีลายที่จะเจอคุณเราเนานะแล้วจะไปเบิ่งมาดูมาดาวาาด่าเป็นยังไงก่อนไปเบิงบ่งไปเบิ่งไรยหมองอยู่เพื่อนกับว่าเขาหาสางครอบครัวใหม่แล้วมีลูกสองคนอืตอนที่จะเบิง่งเนาะเจะถามเพื่อนอะลีกับแม่อะลีว่มันมีลูกสองคน ในพันก็อยู่คนเดียวพันวะเลิกกับเมียใหม่ไปแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวคนหนึ่งคนหนึ่งเขาไปน้ำป่ะนะคนหนึ่งอยู่กับพี่นะโอซึ่งก็บตะกอนพ่อกันจะจ่อยเนาะปัญญุพี่แล้วพนเคาก็เปลี่ยนแปลงไปอ่าจะเห็นเจ้าการแรกจำได้อกตอนคุยกันแรกๆได้อบคืออื่นกันแล้วเนาะโบคือ แต่เขาว่าเขาจำได้เขาเห็นหนายังเหมือนเดิมนั่งจะจอยแหงหงคือเก่าข่อยบเปลี่ยนแปลงข่อยเก่าเพิ่นน่ะเปลี่ยนแปลงเพิ่นแต่เพิ่นว่าอะไรแน่กับลูกเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็อยากเห็นลูกเพิ่นถามมาลูกอยู่ไสบอกว่าลูกอยู่เวียงจันท์พี่อยากเจอลูกบอกว่าเพิ่นอยู่เวียงจันท์เดี๋ยวถ้ายังไงเพิ่นจะติดต่อหาเจ้าอีกทีเพิ่นว่า เจ้าน่ะเคยไปไปไปแล้วบ่ไปตามหามันถึงว่าไปเร้วเคยไปตามนี่นะขอก็ไปพาประเด้งมองละผ่าไปอย่างละแต่ว่าเขาจะไปบ้านขอพงฮู้จักทางไปอยู่แล้วบานพอเขายังมาเคยเมื่อบ้านยังเมื่ยเมื่อบ้านแล้วมีแต่ได้กันแล้วก็อยู่ในกรุงเทพอยู่ในกรุงเทพเพิ่นกับพาไปหาญ้าเพิ่นแม่ของพ่อเพิ่นน่ะเดผ่าไปพุ่นเพิ่นอยู่พาประเด้งแล้วก็พาไปหากับไปนอนอยู่พุ่นกระไล่เมื่ออยู่ พอเขากลับลงไปหลังจากนั้นเขอลกแล้วขอก็ไปหาบโบเห็นาจะไปหาว่าคิดว่าราชชูบงเก่าเนี่ยเขาก็จําทางโบได้คือเก่าเพราะว่ามันมันแย่กันมากกับสามปีได้คนอย่อางไน,นลงไปอีกมันก็เปลี่ยนแป้งไปอีกแบบเลยเนาะโบแมนอ่ะอืส่วนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆถนนหนทางเขาก็เหตุไม่สินะเขาก็จําบได้แล้วตอนนี้เพิ่นทำงานอยู่ไช่เปล่ชนบุรีเพิ่นว่าชนบุรีเพิ่นเปลี่ยนชื่อไม้ แต่ว่าซื้ออันยงยุดนี่ยังชื่อเก่าบ่เพิ่นบอกว่าซื้อยงยุดน่ะมันเป็นชื่อเก่าของเพิ่นเออวันนี้เพิ่นเปลี่ยนือใหม่ยังไดักอีหยังลักแย้มพอยังลบ่ได้ะแกนามสกุลเก่าแต่เปลี่ยน่้อี่เนาะนเฮาก็หาบ่เห็นเนาะเฮาก็บ่ฮู้จักเสียดายเพิ่นบ่คยกับลูกสาวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เห็นแต่เพิ่อนว่าอยู่คุยกันว่าแม่ขันคอยเห็นพ่อข่อยคอยสิบปรยู่นั่พ่อข่อยขันคอยเลี้ยงพ่อข่อยบ่ผิดตี้แม่บอกว่าโอู้สิผิดจังได๋ขันบ่มีพ่อพอดีเจ้าก็บ่ได้เกิดมาบนโลกใบหนี่เจ้าบ่ฮ้ายคือบ่แม่ว่าขันก็อยากไปอยู่ในพ่อมาไปก็ไปแม่บอกอยากได้บัตรไทยอยากเป็นคนไทยเกิดเนว่าคนไทยว่าเมืองบานเนี่ยแต่ว่าที่สุดลายคนก็ว่าบ่ได้เกิดอยู่ฝั่งนั้นก็ได้อยู่แต่ก็ต้องใส่เงินหลายเทอมได้ ถ้าว่าเกิดจะผู้ใช้เงินบรายใ่เพ่านเนาะก็ได้อยู่เนี่น้องมีแต่ว่าไปตรวจดินเอเลือดคือการบอกัพอล้วกปัามารถแลดได้อ้าวสมมติว่าลูกเจ้าคุณเป็นคนไทยแลือเจ้าหูซึกจังไรก็ดีใจพอลูุสิได้เป็นสิงสองฟังแบบไปพุ่นกับบถ,ถืกจับมานะมาพี่ก็กได้ไ,ดไปพุ่นก็ได้นะ เพิ่นกงได้เหตุงานเต็มที่เนาะคันเป็นคนไทยนะกระสีมิซิ์กว่าเนาะกระสีมิซิ์กว่าอยู่เพราะว่าเหนืไปบ่มีบัตรบ่ม่ยังกะย่านโมจับโมผัวทะเลเพิ่นมีโอกาสที่ได้มาเยี่ยมยามลูกเพิ่นจะบอกเลยยังไงก็มาทันไหนถามนี่แต่คุยกันนมันแบบว่ามันมันเทนแล้วมันแข็งแบบว่ามันดีใจเนี่ยมันตื่นเต้นเนี่ยสารพัดนะแบบว่ามันก็หลายๆอย่างแบบมันมาเหตุไหนเฮาแบบ มันบอกยังบถือือว่าคนเขาจากมามันบได้มีปัญหาอย่างกันเนาะมันมีแต่ความดีดีแบบมันมาจากกันมาสีแต่มันเห็นแล้วมันกระตั้งเลยนะมันเครียดกันหลายๆอย่างที่ใจแนเครียดเนและจากกันด้วยความในทางอยู่น้ากันบ่เคยทะเลาะกันบบเคยอย่างกันโกรธมันี่จะดูน้ำเพลนจากปีหอดบบปีออคอยูยพังแรกเลยคอยูยน้ำเพลนได้ประมาณโบทังเดือนสานักอัฐิจับ ถึกจับมาต่อมมสวนผู้ไปได้ถึกจับเดือนหนึ่งกัสิบสองมือก็เท่ากับว่าสี่สิบสองวันเนาะเท่นั่าแหละ่ะศาลตัดสินสี่สิบสองวันแต่ผัวนี่อยากมาเยี่ยมเลยคอยบอให้ามาโทรไปบอกเขาแกว่าบ่าต้องมาเยี่ยมเด้อไผก็บ,บ่ต้องมาถ้าม,มาเยี่ยมอะไรเขาขันเขาหนว่าคนมีมีคนมาพัวพันเลยเขาสิบปอยเฮ้าหนะ,ะก็เลยบอให้ไผมาเยี่ยมแล้วเ่นกับบได้ามาเยี่ยมเลยมีแต่ตำรวจทางเล่าเฮานะเลยผู้ประสานยังติดต่อไปผพิ่ันก็มาเยี่ยมสิคอย ทางลาวเ่าเพิ่นกับไปเยี่ยมเพิ่นกับไห้ขนมไห้นมไห้ยังอะไรเพราะว่าถ้าคนจำขลุกนั่นเลยมันสีเฮิงแน่สิข่อยในบุ้นลายกระเมนก็ย้อนหน้าปากกระดอ้นเองอะไรจะออกเนาะเขาติดขุกแล้วก็อยากออกก็ว่าได้มือได้สิบปอยกนอกนั่นเป็นสี่นะพอดีจะทานถูดลาวค่ะเลยเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นก็เลยไปว่าไห้ก็เลยได้ออกไว้เนี่ยนะขอขอความส่วยเหลืองน้ำเพิ่นดีเพิ่นก็เลยเอ็น หาคนเนี่ยทำพิษยังเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกมาว่าเออในในในที่คนแจ้งมา,ออนะาว่าพวกเขานะขายโตความจริง้งเดบ่แม่นเห็ดกางเกงยีนนะนะเออห็ดส่งยีนพวกตอกกระดุมตอกปีกนั่นเองแล้วแพ็กแพ็กส่งเขาคือมันเป็นงานผิดกฎหมยายอันนี้นะครับคนกับผิดกฎหมายงานกับผิดกฎหมายสินะออก็เลยไปขึ้นศาลก็เลยบอกเราคนทำความจริงเพิ่นก็เลยจำคุกนั่นแหละก็ได้ออกออกมาของมายู่บ้านเท่ากับปีปีป้ายหรือทรงปีนี่แหละ กลับลงไปใหม่ลงไปกับประเสริฐนาพวกกันยังเห็นอยู่เราเห็นงานรออยู่หม่องเก่าเรากับบนนี้เราถาจย่างว่าลงไปไปอยู่นังกันแป๊บนึ่งกัจัยงว่ามีลูออกอข่กระชายอันยงกระไายสิบแปดสิบแปดสิบแปดอย่างสิบเก่าบ่สรุปเ้วหอดบ่ปีอยู่ด้วยกันเนะาะรวมทั้งเพื่อนบ่หอดเนาะปีบ่หอดเลยไม่ถึงไปนะครับไม่แต่แปดเดือนเก่าเดือนเนาะคันเลียแหลกะกะคือทอกนะครับมาเลยเด้ยังบ่ทั้งปี <laughs> มันก็เลยกับบอกข่อยมีปัญหาอย่างกันม่ไะอยู่นากันเรากับเป็นคนดีเดีเลี้ยงข่อยเลี้ยงอ้ายเลี้ยงน้องน้องข่อยก็มีคนหนึ่งตะกี้นะเปเหตุงานนากันนะมีน่องทายซื้อเป้กัเราก็เลี้ยงน้องข่อยน้ำเน่เลี้ยงข่อยเน่เวลาอ้ายลงไปทางเน่ก็มีแต่เล่าเลยเหตุยังเหยียยังสูดูสูกินนะว่าเองายกับเล่าอับเราเห็ให้เบิร์ตอะเราบบเอียงวิ่ะ พี่นอกเนี่ยเกิดลูกก็ยังเก็บไปสกักห้เป็นเสพงเสะผาถอดอกเราเก็บไปสกักบดความดีของเราเหตุกับเขากับหนามคือผู้ยิงนี่แหละสักผาสักคอนเหล่าโบกินเบียโบกินยาโบสูบแล้วมันก็เลยโบได้โบไม่ยังไงเฮาขิดลายเนะาะคนเฮามันกระสํานี่มันบอกอมาเห็นเราเห็นมันนี่ก็ดีใจใจแห้งลาย no. แสดงว่ายังก่ทันเถืงหกกันเนาะ<อ>ทันเถิงเฮากินยาคุมบุเป็นว่ะยังไงซะยังบอกหัวใจยังอยากอายบอกจะไปซื้อยาคุมกะตะก่อนเหรอป้อคล่ะไปหาพอหัวแต่เองมีลูกก็ไปกวดเบิ่งละกาคอยหาเสี้ยวออกเล่านั้นให้คอยคอยเปิดตัววานัวถือคมคืนอย่าไปเชื่อนะหมอผมนี่แหละเป็นผัวโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โน,นถูกคล้ายมาตัวตัว อยากเอาลูกออกหมอก็เลยแนะ่ยนำห้ปรปชักพุงวิทย์แล้วก็ให้เจ้าเพราะว่าท้องโดยที่หัวตั้งตนวน้องเด็กน้อยเด็กน้อยอันเท่าหกสักสิบหกสิบเจ็ดสิบโบสิบแปดอะไรก็เยเอเองก็อยู่ประมาณสิบแปดอย่แหละสิบแปดหรือว่าอย่างสิบเก้าของประจําบุได้หลายคนนี่นพิทีธาตุนะพี่น้องที่แบบว่าขบกันแล้วกับโดยที่หัวป้องกันเนาะก็เกิดลูกเกิดยังขึ้นหลายคนเลย จัดไอจะนั่นแล้วนะพี่นออ้องบพรสจะภาคถึงวัยรุ่นวัยรุ่นทุกทุกคนที่เบิ่งลิปย์พอนในขนาดนี้เนาะกาทาวานี่แหละประสบการณ์นะประสบการณ์ขขงเอ้อยการทาวามีอยังการกะต้องป้องกันน้ำร้อพี่น้องเผื่อจะไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นเนาะถ้าเกิดขึ้นแรกก็ต้องย้อมหับนะพี่น้องบวาซีคือเอเพ่กก็ยังขิดพิษเนาะถ้ิตบวชีเอาออกไไอะไรจะออกณะจนกินยาสตี้เมื่อหนึ่งไร้ขวดแล้วเฮ็ดแล้วก็ดิ่มยาสตี้ข่อยแล้วก็เคียด้วยข่อย เราก็เสียใจสัจฉะเราอยากมีลูกเราเป็นผู้ใหญ่ได้แต่ยังเป็นผู้น้ออยู่นะแล้วก็อยากมีลูกมีกันเรความฝันอยากมีลูกผู้หญิงพี่ชอบพี่อยากมีผู้หญิงพี่อยากมีลูกผู้หญิงสวยคือความเขตดของเพิินนะแล้วก็ความหวังเราก็เป็นจริงอยู่กับผู้หญิงแต่าว่าบ่ได้เห็นกันนี่แหละนี่เอาละเอ้ยบ้ดนี้บ่ะพรสิขอโตำลําลาเด้อเดียวเอาไว้โอกาสหน้าโอกาสไหนถ้ามีโอกาสก็สิได้มาเยียบยามใหม่เนาะ ครับขอเด้อยสบายดีขอบคุณขอบใจลายๆเด้เออ้าวรับคพี่น้องตอนนี้ก็มาหอส่วงไทยคลิปเลยเนาะซึ่งภารกิจนี่ก็ถือว่าสําเลสนะพี่น้องภารกิจตามหาพ่ออยู่ฝั่งไทยเนาะซึ่งจังนันได้ก็ต้องขอบขอบพระคุณเอฟซีทุกๆ่านทุกๆคนเนาะที่ส่งข้อมูลให้จนได้พอนะ่อเนาะพี่น้องจังดังก็ขอบพระคุณลายๆเด้อเนาะผู้ที่ให้ข้อมูลกับผู้เป็นพ่อจนได้พ่อกันเนาะ เอาละพอพี่น้องสำหรับคลิปนี้บรพรุพเพคกัสิคอตัวล่ำร้าวขอให้พี่น้องทุกๆท่านเด้อเอาไว้โอก,กาสหน้าพอกันใหม่เนาะจากแรงใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่พเพคอนเด้อพเอพี่น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่พเพอนเห็นรายการแบบนี้ตลอดไปเนาะแล้วก็มีเอฟซีหลายๆท่านคอมเมนต์มาบอกว่าบ่พเพอนช่วงๆนี้เจ้าหายไปใส่มาเนาะคือบ่เห็อนบางช่วงสองปีสามปีก่อนคอยเคยเบิ่งเจ้าอยู่ติดตามเจ้าตลอดพอมาช่วงนี้บ่ค่อยเห็นเลยอียังประมาณนี้แล้วบุพกก็อยาาเ่่าานนัวต้องเข้าาไปกดดตติม กระดูกกระดิ่งการแจ้งเตือนทางเบิร์ดเนาะเวลาพอพรอัพคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนไปที่มือถือของ f อซเนาะพี่น้องถ้าว่าพอพี่น้องเอฟซบอกกดติดตามบกดกระดิ่งการแจ้งเตือนทางเบิร์ดเวลาพอพรอัพคลิปใหม่ๆก็จะบาเห็นนะพี่น้องเนาะอันนี้พอพรกับภาคไว้เนาะเอาละพอพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอพรกับคอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพอกันใหม่เนาะไปแล้วพี่น้องสวัสดีและสวัสดี